สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ <coughs> เดี๋ยวรอบบ่ายนี้มาเช็คในส่วนของ ฝนนิดนึงนะครับว่า ตอนนี้พื้นที่ไหนมีฝนบ้างนะครับ ก็เป็นการตรวจสอบฝนนะครับในลักษณะเรียลไทม์นะครับ หรือว่าเป็นข้อมูลสดนะครับ ช่วงประมาณบ่ายสามถึงหกโมงเย็นนะครับ มาดูว่าพื้นที่ไหนมีฝนนะครับ ก็สถานการณ์ล่าสุดของพายุไซโคลนโมคานะครับ ตอนนี้ก็ได้ขึ้นฝั่งที่ประเทศพม่าแถวรัฐยะไข่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ <coughs> ก็จะ ค่อยๆลดกำลังลงนะครับ ก็น่าจะกลายเป็น depression ลดกำลังลงเรื่อยๆนะครับ ระหว่างที่ขึ้นฝั่งนะครับ แล้วก็ ผลที่เกิดจากพายุก็จะทำให้ในส่วนของประเทศไทยนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของตอนบนของภาคนะมีฝนตกเนื่องจากว่าพายุไปเหนี่ยวนำให้เกิดในส่วนของลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ มีกำลังแรงนะครับ ที่พัดเอาในส่วนของความชื้นจากฝั่งอันดามันนะมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะครับทำให้ประเทศไทยในช่วงนี้ตอนบน มีฝนค่อนข้างจะชุกนะครับ แต่ว่าในส่วนตอนนี้ถ้าดูลักษณะดาวเทียมล่าสุดในช่วงบ่ายนี่จะเห็นว่ามีกลุ่มฝนนะครับปกคลุมอยู่แถวภาคอีสานในขณะที่แถวภาคกลางหลักๆเนี่ยก็จะมีอากาศร้อนนะครับมีแดดนะครับแดดจ้านะครับภาคกลาง แต่ในส่วนของภาคอีสานกับภาคเหนือบางส่วนเนี่ยก็น่าจะเริ่มมีฝนนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านมาอัปเดตในส่วนของฝนสดนะครับ ช่วงนี้ ระหว่างบ่ายสามถึงหกโมงเย็นเนี่ยมีฝนที่ไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวมาไล่ดูนะครับ ก่อนอื่นก็ดูลักษณะของพายุนะครับณเวลานี้คือพายุขึ้นฝั่งเรียบร้อยแล้วแถวรัฐยะไข่นะครับ ประเทศเมียนมานะครับ แล้วก็ระหว่างที่ขึ้นฝั่งพอ ลักษณะธรรมชาติของพายุเนี่ยเวลาขึ้นฝั่งเขาก็จะลดความเร็วลมลงนะครับ ลดความรุนแรงลงนะครับ ก็จะค่อยๆลดกำลังลงในที่สุดนะครับ ก็จะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สิบหก นะครับ แล้วก็ บางพื้นที่นะครับในแถวภาคเหนือก็เฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักสะสม แล้วก็โคลนถล่มนะครับก็เป็นข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จีโอ ดอท ที เอช นะครับ เดี๋ยวมาเช็คนิดนึงนะครับท่านผู้ชมครับว่ามีฝนที่ไหนบ้างนะครับแถวณเวลานี้นะครับช่วงประมาณ สามโมงบ่ายสามถึงหกโมงเย็นนะครับ ก็แถวภาคเหนือก็จะมีฝนเป็นกลุ่มนะครับ ก็ตรวจพบฝนฝนที่ ขุนยวมแม่ฮ่องสอนนะครับ ที่ แม่เสลียงแม่ฮ่องสอน แม่ลาน้อยแม่ฮ่องสอนนะครับ ก็คือเป็นกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับสบเมยแม่ฮ่องสอน เพราะฉะนั้นกลุ่มแรกก็คือจะอยู่แถวแม่ฮ่องสอนนะครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งอยู่แถวเวียงแหเชียงใหม่นะครับ เวียงแหเวียงแหงนะครับเชียงใหม่ แม่แตงเชียงใหม่นะครับสะเมิงเชียงใหม่นะครับ จอมทองเชียงใหม่ ฮอดเชียงใหม่ ดอยเต่าเชียงใหม่ ลี้ลำพูนนะเพราะฉะนั้นฝนเซตเชียงใหม่เซตนี้นะครับก็คือเป็นกลุ่มยาวนี้นะครับ แล้วก็ต่อมาถึงลี้ลำพูนบางส่วนนะครับ แม่พริกลำปางนะครับ เถินเอ่อ แม่พริกลำปางสามเงาตากนะครับ บ้านตากตากนะครับ แล้วก็อำเภอเมืองจังหวัดตากนี่คือกลุ่มฝนแถวภาคเหนือนะครับ ที่เป็นกลุ่มฝนที่ตรวจพบณเวลานี้นะครับช่วงบ่ายถึงค่ำนี้นะครับ ดูทิศทางของกลุ่มฝนกลุ่มนี้นิดนึงนะครับ ก็ลักษณะฝนก็คือเคลื่อนที่จากตะวันตกนะไปด้านตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ก็ลักษณะเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นน่าจะกวาดไปหลาย ๆ พื้นที่นะครับในส่วนของภาคเหนือนะครับ ในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้ฝนกลุ่มนี้นะครับ ทีนี้ไปดูฝนกลุ่มต่อไปนะครับ แถว ขอนแก่นนะครับ ขอนแก่นก็จะเจอกลุ่มฝนนะครับที่ เป็นกลุ่มใหญ่ๆ ตอนนี้อยู่หนองคายนะครับหนองคายเอ่อ ตรงนี้นะครับอุดรนะครับอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดร ตอนนี้ฝนกำลังตกหนักนะครับ สี แดงแจ๋เลยนะครับ สร้างคอมอุดรนะครับ แล้วก็ที่อำเภอเมืองอุดรบางจุดฝนก็กำลังตกนะครับ แล้วก็ ที่โพนพิสัยหนองคายก็เช่นกันนะครับ ตรวจพบกลุ่มฝนที่ค่อนข้างจะแรงนะครับในช่วงนี้ แล้วก็ มีที่กุสุมานสกลนครนะครับโพนนาแก้วสกลนครนะครับสองอำเภอของสกลนคร แล้วก็ตรวจพบที่บัวใหญ่นครราชสีมานะครับ โนนแดงนครราชสีมา แล้วก็สีดานครราชสีมา ซึ่งฝนกำลังตกหนักณเวลานี้นะครับ คูเมืองบุรีรัมย์นะครับ แล้วก็ชุมพลบุรีสุรินทร์นะครับ พุทธไทยสงฆ์บุรีรัมย์นะครับ พยัคฆภูมิพิสัยมหาสารคามบางส่วนนะครับ กระสังบุรีรัมย์บางส่วนนะครับ แล้วก็เมืองบุรีรัมย์บางส่วน ประโคนชัยบุรีรัมย์นะครับ เมืองจันทร์ศรีสะเกษนะครับ แล้วก็นี่นะครับ แถวศรีสะเกษยางชุมน้อยนะครับ อำนาจเจริญนะครับ เพราะฉะนั้นก็กลุ่มฝนก็ประปรายแถวภาคอีสานนะครับ ดูลักษณะสีแดงค่อนข้างจะแรงนะครับ ในส่วนของภาคอีสาน ดูทิศทางของกลุ่มฝนกลุ่มนี้นิดนึงนะครับ ว่ามีทิศทางไปด้านไหนนะครับ ก็ลักษณะฝนจะเคลื่อนที่จากด้านตะวันตกไปด้านตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เช่นเดียวกันกับกลุ่มฝนที่ภาคเหนือนะครับ แล้วก็น่าจะเริ่มมีกลุ่มฝนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในช่วงในภาคอีสานบ่ายถึงค่ำนี้นะครับ ไปดูในส่วนของแถวสกลนะครับ ก็ในส่วนของเรดาร์สกลก็จับได้เช่นเดียวกับที่เรดาร์ที่ขอนแก่นจับได้เมื่อกี้นี้นะครับ ก็มีที่อำเภอเพ็ญอุดรนะครับ สร้างคอมอุดร แล้วก็พลพิสัยหนองคายเป็นรอยต่อระหว่างอุดรกับหนองคายนะครับโซนนี้แล้วก็ที่สกลนครแดงแจ๋นี่คือกุสมาน พลนาแก้วนะครับ ก็เป็นกลุ่มฝนล่าสุดนะครับ แล้วก็เขื่อนในอุบลราชธานีนะครับ แถวอุบลนะครับ แถวอุบลเหล่าเสียโกกนะครับ แถวอุบล เขมราชนี่นะฮะ กุดข้าวปุ้นโพนไซนะครับก็แถวอุบลก็ฝนค่อนข้างจะเยอะนะครับเดี๋ยวไปดูเรดาร์ของอุบลอีกที ดูทิศทางของฝนกลุ่มนี้นะครับก็ลักษณะเคลื่อนที่ไปด้านตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของเรดาร์อุบลนะครับก็จะจับเจอกลุ่มฝนประปรายนะครับอยู่แถวอุบลนี่นะครับ แถวอุบลแถวศรีสะเกษนะครับก็จะเจอกลุ่มฝนประปรายอยู่นะครับแล้วก็จะมีบางส่วนอยู่แถวบุรีรัมย์นี่นะครับ ก็เป็นลักษณะกลุ่มฝนนะครับที่ตรวจเจอแถวภาคอีสานนะครับไปดูแถวภาคกลางนะครับภาคกลางก็จะมีกลุ่มฝนอยู่แถวนี้นะครับแถวบ้านไร่อุทัยธานีแล้วก็คลองลานกำแพงเพชรนะครับ ฝนด้านตะวันตะวันตกของภาคกลางนะครับแล้วก็ด่านช้างสุพรรณบุรีบางส่วนนะครับหนองปลือกาญจนบุรีบางส่วนนะครับ เมืองกาญจนบุรีนะครับก็ดูลักษณะทิศทางของฝนกลุ่มนี้นะครับว่ามีทิศไปด้านไหนนะครับก็ เคลื่อนที่ไปด้านตะวันออกเฉียงเหนือเช่นเดียวกันนะครับก็ไปตามทิศของพายุนะครับฝนรอบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของเรดาร์ที่สมุทรสงครามนะครับก็จับได้เช่นเดียวกับเรดาร์ที่ ชัยนาทเมื่อกี้นี้นะครับก็พบเจอแถวบ้านไร่อุทัยแถวด่านช้างกาญจนบุรีนะครับไปดูแถวภาคใต้บ้างนะครับ ก็เรดาร์หัวหินก็ตรวจเจอกลุ่มฝนนี่ครับประปรายอยู่แถวประจวบคีรีขันธ์บางสะพานนี่นะครับโซนนี้นะครับ ไปดูเรดาร์ชุมพรครับเนี่ยครับก็จับได้ทับสแกประจวบนะครับ แถวบางสะพานนะครับแถวประจวบคีรีขันธ์แล้วก็กุยบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับตรวจเจอกลุ่มฝนนะครับก็ชัยยานะครับ ก็เป็นกลุ่มฝนแถวภาคใต้นะครับ ไปดูที่ภูเก็ตบ้างนะภูเก็ตก็เจอกลุ่มฝนประปรายนะครับไปดู เรดาร์ของสทิงพระนะครับ นี่นะครับก็เจอกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่พอสมควรนะครับแถวยะลางปัตตานีนะครับ ยะหลิ่งปัตตานีมายอปัตตานีนะปัตตานีก็ฝนเยอะนะโพโคปัตตานี สะบ้าย้อยสงขลานะครับก็เป็นกลุ่มฝนนะครับเยอะพอสมควรนะครับในช่วงนี้นะครับที่แถว ในส่วนของภาคใต้นะครับ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตฝนเรียลไทม์นะฝนสดในช่วงเวลานี้นะครับก็มามา มาแชร์ข้อมูลกับท่านผู้ชมนะครับนี่คือเรดาร์ที่จังหวัดตากนะครับก็จะเจอกลุ่มฝนที่ ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับในโซนนี้นะครับ เป็นเป็นข้อมูลดูทิศทางการเคลื่อนที่ของกลุ่มฝนนะครับก็ จากตะวันออกตะวันตกไปด้านตะวันออกเฉียงเหนือนะครับช่วงค่ำ ลงมากกว่านี้ก็น่าจะมีฝนมากกว่านี้นะครับก็เป็นข้อมูลอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับในช่วงที่พายุขึ้นฝั่งที่ยะรัฐยะไข่ของประเทศเมียนมานะครับ ก็ประเทศไทยหลายๆพื้นที่ก็เริ่มที่จะมีฝนก่อตัวขึ้นในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้นะครับเดี๋ยวช่วงค่ำจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกรอบหนึ่งนะครับในส่วนของฝนนะครับขอบคุณครับ